อันนี้เป็นฮูดค่ะ ฮูดของญี่ปุ่นนะคะ30 กว่าปีละ ล้างมาได้2 เดือนสกปรกมากที่แรกไม่ได้ถ่าย นะคะป้าน้องก็ใช้เบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็ใช้แปรงสีฟันนะคะ เขาจะจับไม่ออกจริงๆก็ต้องใช้ คน ไอ้ ด้ามช้อนเห็นไหมคะ ใช้ด้ามช้อนเข้าไปช่วยขูดขูดแต่ต้องประคองไอ้แกนไว้นะคะก็เดี๋ยวกดแรงๆแกนมันหักแล้ววุ่นเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ที่ใช้แล้วมันเป็นแผงๆนั่นน่ะ มันเอาออกมาล้างมันก็แปรงไม่ได้นะคะ แล้วมันไม่มีที่ดักน้ำมันฮูดที่ดีเนี่ยต้องมีที่ดักน้ำมันค่ะ นะคะ เคยบางคนใช้แล้วไม่ได้ล้าง ทำกับข้าวเนี่ยไฟมันลุกเลยนะคะ อันตรายนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะขาวขึ้นเยอะเลย นี่ยังจับอยู่เห็นไหมคะ เนี่ยไขมันยังจับอยู่ อันนี้จับไหมอันนี้ไม่ค่อยจับละ จับน้อยหน่อย ต้องค่อยๆขูดค่อยๆล้างไปนะคะนี่อันนี้เห็นไหมดูในกล้องมันจับ นี่อันนี้แม่มนมันน้อยละ เนี่ยค่ะบางทีเรามองไม่เห็นนะคะ เนี่ยค่ะมองไม่เห็น นะคะเนี่ยหลุดไปเยอะแล้วนะคะ เนี่ย เอานี่ดูนี่ดูที่กล้องนี่เห็นไหมหลุดไปเยอะแล้วไอ้ตรงเนี้ย คุณเคยล้างฮูดของคุณมั่งไหมคะ ต้องขยันล้างนะคะ น้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดาแล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะดีที่สุด ไม่ล้างนานๆแล้วโอ้โห เนี่ยไม่ล้างแค่2 เดือนเอง มันจับไม่ออก ขนาดใช้น้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดาดูน้ำนะคะดำปีเลย ต้องหาถาดมาลองนะคะไม่ใช่ล้างแล้วก็ ไปที่พื้น ต้องมานั่งล้างพื้นอีกเนี่ยป้าน้องมีถาดรอง นี่คือการทำงานที่ประหยัดแรงงานค่ะเขาก็จะอยู่ในที่ดักไขมันนะคะ เราก็เนี่ยค่ะ ดักน้ำไอ้เมื่อกี้มันก็จะมีน้ำเบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูนะคะเห็นไหมคะเขาก็จะออก เขาก็จะไปละลายค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ล้างให้สะอาดค่ะ ต่อให้คนโฆษณาว่าน้ำยาดีแค่ไหนป้าน้องซื้อมาแล้ว ก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ค่ะเคยเจอยี่ห้อหนึ่ง ได้ผลค่ะแต่เขาหลังนี่ทำไมเลิกไปไม่ทราบ โอ้อันนั้นก็ออกดีค่ะแต่อันนั้นกัดมือค่ะน้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดากับน้ำยาล้างจานนี่มันไม่กัดมือ ดูนะคะเนี่ย คราบนะตกมาเป็นก้อนๆเลยนะคะ คราบไขมันที่มันจับอยู่ในนั้นน้ำก็ดำปีเลย คุณใช้เครื่อง ฮูดดูดเนี่ยคุณเคยดูแลรักษามั่งไหมคะระวังนะคะไขมันจับเยอะๆเนี่ย เวลาเราทำกับข้าวมันอาจจะ เป็นเชื้อเพลิงแล้วลุกขึ้นมาตรงแผงนะคะ นี่แหละค่ะ ฮูดอันนี้ดีที่สุดมีที่ดักไขมันด้วย เห็นไหมคะมีที่ดักไขมันด้วยระวังเนี่ยเมื่อกี้แม่โดนบาดตรงนั้น เอามือเข้าไปเช็ดไง มันบาดมือเนี่ยตรงนี้มันบาด ระวังนะ เห็นไหมคะเนี่ยไอ้ที่ดักไขมันก็ไปล้างทีแล้วนะคะเราก็เอาเขามารอน้ำอีกเดี๋ยวเขาขังข้างใน ฟามันจะแห้งเนี่ยมันจะทำให้สเตนเลสเนี่ย มันอาจจะขึ้นสนิมได้ค่ะ ป้าน้อง ก็ถึงชอบมากที่เครื่องดูดเนี่ยเขามีที่ดักไขมันป้าน้องเอาที่ดักไขมันมาล้างนะคะตอนนี้แปรงเนี่ยที่ป้าน้องใช้เนี่ยมันจะมีสองด้านนะคะด้านหนึ่งเป็นลวดเราอย่าเอาไปใช้แปรงพลาสติก เอาไปแปรงพลาสติกหรือแปรงสเตนเลสนะคะเขาจะเป็นรอยเราก็ใช้ทางด้านที่เขาเป็นขนเนี่ยค่ะเขาจะไม่เป็นรอยนะคะ เราก็ต้องรู้จักวิธีใช้นะคะของจะได้ใช้ได้ทนทนค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมที่ดักไขมันสะอาดเอี่ยม เราก็เอามาล้าง ล้างน้ำยาแล้วก็มาล้างน้ำแฟบค่ะ ล้างน้ำยาล้างจานค่ะมันอยู่ในครัวเนี่ยคราบไขมันมันเยอะจริงๆต้องใช้เบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูเนี่ยค่ะผสมกัน
นี่นะคะ
แล้วก็น้ำยาล้างจานหน่อย เนี่ยค่ะตามร่องเซรามิกเนี่ยครัวเนี่ยจะปูเซรามิกแล้วมันจะทำความสะอาดง่ายนะคะ เนี่ยค่ะป้าน้องไหนๆก็ทำแล้วป้าน้องก็จะ มา เนี่ยค่ะก็จะมา ขัด วันนี้พอดีน้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งหมดค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะ เนี่ยค่ะเราก็จะลูบหมดเก็บหมดนะคะ ในเช็ดทั้งทีแล้ว เห็นไหมคะครัวป้าน้องเนี่ยถึงแม้จะ30 กว่าปีแล้วเขาก็ยังไม่น่าเกลียดเพราะป้าน้องจะคอยทำอยู่ตลอดค่ะ เนี่ยค่ะ คอยทำความสะอาดอยู่ตลอด ป้าน้องจะคอยทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะ นานๆก็จะล้างฮูดล้างเตาใหญ่สักทีนึง เธอมาวางนี้ระวังตกไปแตก เอาวางดีๆ เดี๋ยวมันโอ๊ยเดี๋ยวเป็นรอย เดี๋ยวมันตกไปแตก นะคะ แล้วเดี๋ยวก็ เอาไอ้น้ำยา ล้างจานมา ผสมน้ำเช็ดอีกทีป้าน้องเช็ดทำความสะอาด เอาน้ำยาล้างจาน ทำความสะอาดฉีดเข้าไปครั้งสุดท้าย แล้วก็ จางลงมาหน่อยก็ฉีดทิ้งไว้ แล้วก็เช็ดให้เกลี้ยงค่ะ แล้วป้าน้องก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ด อันนี้ป้าน้องซื้อเตาแก๊สมาใหม่เนี่ย ป้าน้องเขาตั้งเวลาได้ค่ะ เนี่ยเขาจะมีที่ตั้งเวลานะคะ เพราะพออายุเยอะแล้วบางทีเราจะลืมค่ะ ถึงแม้อายุเยอะก็ลืมนะคะ เนี่ยก็จะลืมป้าน้องก็เลยเลือกที่มันตั้งเวลาได้ค่ะ เนี่ยค่ะ มันตั้งได้จนถึง120นะคะ ถึงเวลาเขาจะดับเองนะคะ แต่เขาตั้งได้เตาหนึ่ง ถ้าเผื่อเราจะไปทำอะไรเนี่ย เราก็ใช้ อันนี้คือที่เปิดนะคะ อันนี้คือที่เปิด นะคะ แล้วอันนี้ที่ตั้งเวลา เนี่ยค่ะ เราจะไปทำอะไรก็ตั้งไว้ถึงเวลาเขาดับเองค่ะ แต่หัวนี้ตั้งไม่ได้นะคะ ป้าน้องไปที่ร้านเขาแนะนำค่ะ ป้าน้องก็เลยซื้อ ตอนนี้ไอ้ที่รองจริงๆเขาต้องฝังไปค่ะเตาอันเนี้ย แต่พอดีป้าน้องทำมาใช้สเตนเลส พอสเตนเลสเนี่ย อันนี้ก็30กว่าปีนะคะ เขาก็ทน ป้าน้องซื้อไอ้ที่รองขามา เขาเป็นยางค่ะ เขาไม่ลื่น ป้าน้องก็เลยเอามาลอง เห็นไหมคะ เราก็จะทำความสะอาดข้างล่างง่ายค่ะ อันนี้คือความพิถีพิถัน แล้วก็ นำความรู้ที่ศึกษาและประสบการณ์มาใช้ค่ะ เห็นไหมคะวันนี้สะอาดมาก